Pepsi แต่งตั้ง BLACKPINK เป็น APAC Brand Ambassador สองพันยี่สิบเอ็ด กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะ เข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ Pepsi ยักษ์ใหญ่ด้านเครื่องดื่ม ได้แต่งตั้ง BLACKPINK ให้เป็น Brand Ambassador ใหม่ล่าสุดสำหรับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก จีซูเจนนี่โรเซ่และลิซ่า BLACKPINK จับมือกับ Pepsi ในแคมเปญ Go All In for What You Love BLACKPINK ทำงานร่วมกับ Pepsi แล้วในตลาดในเอเชียบางแห่งแล้วเช่นจีน และในไทยตอนนี้กำลังขยายไปที่มาเลเซียสิงคโปร์และประเทศอื่นๆ Pepsi และ BLACKPINK จะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ Pepsi รุ่น Limited Edition ในร้านเซเว่นที่เข้าร่วมทั้งหมดในมาเลเซียและสิงคโปร์ ซึ่งบุคลิกของ BLACKPINK ทั้ง สี่ จะมีส่วนสำคัญอย่างมากในผลิตภัณฑ์เพื่อการทำงานร่วมกัน เจนนิเฟอร์ลี หัวหน้าฝ่ายการตลาดเครื่องดื่ม กล่าวในการเปิดตัว นอกจากนี้เราจะเปิดตัวแคมเปญการตลาดแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อสร้างการรับรู้ถึงแบรนด์ผ่านแพลตฟอร์มสื่อต่างๆ ซอลมอนบัส ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดอาวุโสของ Pepsi ประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก กล่าวว่ากลุ่ม BLACKPINK จิตวิญญาณและความภาคเพียรในการทำความฝันของ BLACKPINK ทำให้พวกเขาก้าวไปสู่ความเป็นดาราได้ในที่สุด และนั่นคือสิ่งที่สะท้อนใจคนรุ่นใหม่ และเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาเลียนแบบไอดอลของพวกเขา BLACKPINK ได้รับความนิยมจากแฟนๆ และได้ร่วมกับแบรนด์ต่างๆ ในเอเชีย เช่น K-Bank Shopee Kia และลิซ่าหนึ่งในสมาชิกของ BLACKPINK ยังได้รับเลือกให้เป็นทูตระดับโลก เอ็ม เอ ซี แบรนด์ความงามเมื่อปีที่แล้วนะฮะ ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า อย่างเห็นสาวร้องเพลงโฆษณาแข่งกับวงคู่ขนาน พออีกแบรนด์ประกาศโปรเจกต์ปุ๊บ Pepsi จะรอช้าไม่ได้สินะ สนใจ support you with you ไหมนายท่านนะฮะ ความคิดเห็นที่สองนะครับผม ส่วนตัวชอบกินโค้กมากกว่า แต่เห็นมาตั้งแต่เด็กยันแก่ จะเห็นว่า Pepsi จับมือทำการตลาดกับ pop star ระดับโลกมาโดยตลอดตั้งแต่สมัยก่อน อยากให้เปลี่ยนหนังโฆษณาใหม่ อันนี้เชยมาก ส่วนแพ็กเกจรูปละสาวดีมาก เก็บครบหมดแล้ว ตั้งแต่ปองเล็ก ยันขวดลิตร เห็นของมาเลยยังอยากตามเก็บเลยนะฮะ ความเห็นที่สามนะครับผมได้ตอบกลับว่า ดีงามมากๆ เราชอบกินเป๊ปซี่แม็กเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว คืออร่อยหวานแบบไม่มีน้ำตาล ยิ่งมีสี่สาวเป็นพรีเซนเตอร์อีก ยิ่งรัก ตอนนี้คือตามเก็บครบแล้ว ด้วยทั้งแบบขวดลิตรขนาดใหญ่ ขวดกลางแบบกระป๋อง ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากจะพูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ